สักการะองค์พระพุทธรูปองค์ทอง ขอในเรื่องความมั่นคง ความคล่องตัวความร่ำรวย ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง กิฟพาไหว้จะพาแม่ไปไหว้พระฝนเนี่ยมากับฝนเลยอ่ะน้ำมนต์หรือเปล่าไม่รู้นะ
มากับฝน น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์อ่ะ
อ่ะไปค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง
ไปกันที่จังหวัดอ่างทอง
วัดต้นสน
วัดต้นสน วันนี้ได้ Mercedes GLA 200 มาฝนตกนิดหน่อยนะวันนี้ชุ่มฉ่ำนิดนึงโอเคนั่งสะดวกไหมคะโอเค
สะดวกค่ะ
คุณแม่พอรู้ประวัติวัดต้นสนไหม
วัดต้นสนเหรอคะ โอ้เป็นวัดที่เก่าแก่มากสมัยอยุธยาโน่น
เป็นวัดเก่าแก่ ใช่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนาะ
อ่ะ สมัยฮะ
และที่วัดนะไฮไลท์เด็ดเลยอันนี้ไปนะสถานที่ตรงนั้นน่ะคุณแม่รู้เปล่าเคยเป็นป่าช้ามาก่อน
อ๋อเหรอตายจริงเออ
เป็นพื้นที่ป่าช้าทั้งหมดเลย
อืม
นะแล้ววันนี้กิ๊ฟจะพาคุณแม่ไปขอในเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ความคล่องตัว นะความคล่องตัว ความ เขาเรียกว่าไงความร่ำรวยนะ
ร่ำรวย
ไปขอความคล่องตัวความร่ำรวย นะในหน้าที่การงาน
รถคันนี้ใหม่เหรอ
ไม่เอี่ยมแม่
ใหม่เหรอโอ้แล้ว
หมายถึงว่ารถอะใหม่นะแต่รถเนี่ยมันเคยเปิดตัวไปแล้ว
อ่า อ๋อ
นะตั้งแต่ปี24ตัวที่กิฟเอามาขับเนี่ยพาแม่มาวัดเนี่ยจะเป็นตัว
อ๋อ
AMG เป็นตัวแต่ง รู้ได้ไงว่ามันเป็นตัวแต่ง นี่ไงแม่ลองดูเส้นด้ายตรงข้างประตูแม่
อ๋อนี่สองสิบ
มันเป็นสีแดง
สีแดง สีแดง
ใช่ถ้าเป็นสีแดงแล้วเบาะแบบนี้นะนั่งสบายไหม
น่าสบาย
แล้วจอกลางกับตัวที่เป็นมาตรวัดต่างๆมันจะติดกันเลยในราคาเท่าไหร่แม่รู้ไหม
นะ
2,580,000 บาทสำหรับตัวแต่งสุดของเขาใช่
โอ้ ตัวนี้ เออ ก็ไม่รู้สึกไม่แพงเท่าไหร่
ใช่ถ้าเป็น Mercedes-Benz เนาะเขาให้มาครบเลยไง
เออ สำหรับเนี่ย มีช่องแอร์ออก
ช่องแอร์เขาทำเหมือน ใบพัดเครื่องบินไหม
อ่า
แม่ก็ปรับตรงนี้ได้ช่องแอร์
ใช่ อ่า
ข้างหลังก็มีแอร์นะคะ ข้างหลังก็มีแอร์แยกอิสระแต่ว่าปรับมาจากด้านหน้าที่วางชาร์จมีมาให้ในรถ แล้วก็มีนี่คันนี้มีสไลด์
เออมีซันรูฟ
เปิดกระจกได้เลยนะเครื่องยนต์ตัวนี้ 1.3 เท่านั้นเองแม่
อ๋อเหรอ
เครื่อง 1,300 เทอร์โบแต่มีเทอร์โบ
ตายตายตายอ๋อแต่เทอร์โบ
มีอินเตอร์คูลเลอร์เข้ามาช่วยด้วยอันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบไซส์เล็กแล้วแม่ดูความคล่องตัวของเขาดิเดี๋ยวกิฟลองแซงนะนี่กิฟกดปุ๊บ
อืม โอ้
แม่ การออกตัวเขาไม่มีการรอรอบเลย
อ่า ได้ได้
เนี่ยจังหวะเร่งแซงจังหวะ control พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะ
จังหวะเร่งแซง
เฉียบคมมาก
หัวติดเบาะ
<laughs> หลังติดเบาะเหรอ
ล้างที่เบาะ
ตอนนี้ ถึงวัดแล้วคุณแม่
อ๋อ อ๋อวัดต้นสนอืม
วัดต้นสน
ต้น
อยู่ติดริมน้ำเหมือนกัน
อ๋อเออแล้วก็บอกติดริมน้ำอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
เหมือนวัดเกตเท นี่วัดต้นสนถึงแล้วนะโอ้โห
วัดต้นสน
วันนี้เรามากับฝนพอดีเลยค่ะแม่
ค่ะฝนยังพรำอยู่
เดี๋ยวแม่นั่งก่อนนะ เดี๋ยวกิ๊บไปรับค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไหว้จุดแรกตรงนี้นะแม่
ค่ะอ๋อพระศรีเมืองเงิน
พระศรีเมืองเงิน
ค่ะ
นะ องค์นี้สร้างองค์แรกในวัดเลยนะตั้งแต่ปี
อ๋อค่ะ ค่ะ
2511 สองฝั่งเนี่ยก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่
เวสสุวรรณ
ซึ่งท่านก็จะคอยปกป้องดูแลนะภายในวัดแห่งนี้ แล้วก็คุ้มครององค์สมเด็จพระศรีเมืองเงินด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระศรีเมืองทองด้านใน งั้นเดี๋ยวเราไหว้องค์นี้ก่อนนะ
ค่ะ
เป็นการขอเบิกฤกษ์ในลาวเข้ามาขออนุญาตเข้ามาในพื้นที่
อนุญาตเข้ามาในพื้นที่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
องค์ท่านเป็นเหมือนปูนปั้นนะคะ แม่องค์เนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทาสีทองให้เห็นเป็นลักษณะของจีวร
ของจีวรใช่
นะคะแล้วก็พระปางนี้เรียกว่าปางสะดุ้งมาร
สะดุ้งมาร
เป็นปางสะดุ้งมารเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย เวลาชาวบ้านแถวเนี้ยจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมาขอพรท่าน
อ๋อมาสอนที่ท่าน
จะมาขอกับองค์สมเด็จพระศรี
อ๋อพระศรีเมือง
ใช่พระศรีเมืองเงินเนี่ยค่ะ
เงิน ค่ะ
ก็บางคนขอไปก็จะสมหวังตามปรารถนานะ
ค่ะ
อย่างเราสองคนมาวัดเนี่ยก็เพื่อสร้างความสบายใจ
ใช่ <chuckles>
จริงๆแล้วนะเรามีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่
เราก็อยากที่จะเข้ามาที่วัดมากราบ เพราะว่า พระที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนตัวแทน
ของพระพุทธเจ้า
นะใช่ อันนี้เป็นพระวิหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบองค์พระศรีเมืองทองนะ
อ่ะ ค่ะ
นี่เราต้องสวดตรงนี้ก่อน เพราะว่าห้ามเอาไปจุดข้างใน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
องค์นี้คือเจ้าวาด
ใช่ค่ะ
อดีตเจ้าวาดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นผู้ ริเริ่มสร้างสมเด็จพระศรีเมืองทองตั้งแต่พ.ศ.
อ๋อ
2516 กิฟเกิดได้3
อ๋อ
ปี เกือบเท่าอายุเท่าไหร่นะ 50 กว่าแล้วไปค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ค่ะ
พระองค์ท่านสวยมากแม่ องค์ขนาดใหญ่มาก
ใช่
เขาบอกว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะที่คุณแม่อ่านป้ายมา ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นพระหล่อ
พระหล่อ
หมายถึงว่าเป็นพระหล่อ
อ๋อพระหล่อที่ด้วยทองเหลือง
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ทั้งองค์
ถ้าพระปางเนี้ยก็จะมีหลายองค์ที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือพระทองเหลืองหล่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อ๋อแล้วก็ปิดทองคำแท้
นะคะ ใช่ เป็นปางสะดุ้งมาร นี่ด้านหน้าก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
พระปรางต่างๆนะคะ ประจำวันเกิดทั้งนั้นเลย
อ่ะ
ตรงนี้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องมาไหว้ตรงจุดนี้ ปิดทองพระด้านล่างนะคะ ห้ามขึ้นไปปิดด้านบนเด็ดขาด เพราะจะทำให้องค์ทองที่ปิดไว้อะหมอง ฝั่งนี้ก็เป็นพระวิษณุกรรม ก็คนที่ทำเกี่ยวกับพวกช่าง นะ เรียนช่างอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาขอพรกับองค์นี้
พระวิษณุกรรม
สงสัย เนี่ยเอาค้อนมาถวายไงแม่ใช่
หึ นะโอ้ใช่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  <chuckles>
ใช่ไหมคะ และในนี้นะในพระวิหารเนี่ยนอกจากจะ มีองค์พระแล้วที่เป็นรอบๆเนี่ยก็ยังมีที่เก็บอัฐินะโอ้โห
อ๋อ
ได้เก็บอยู่ในนี้เลยเนาะโอ้โหถือว่าเป็นบุญมาก
อืม อ๋อใช่ โอ้ได้เก็บอยู่ในวิหารเลย
แล้วคุณแม่ดูด้านหลังสิ
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้โห
องค์ที่ใหญ่มากนะ แล้วก็ที่เขาแปะทองเนี่ยคือแปะด้วยทองคำเปลวแท้
ทองคำเปลวแท้ทองแท้
ใช่ก็จะมีพุทธลักษณะที่แบบ สุขสวยงามนะเป็นสีทองสุขสว่างเลยใครอยากจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะทำอะไรแล้วรู้สึกคล่องตัวที่สำคัญคือขอความมั่งคั่งแล้วก็รวยให้มาขอกับสมเด็จพระศรีเมืองทอง
โอ้โฮใช่ๆ พระศรีเมืองทอง
นะคะองค์นี้เลยตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานดีๆนะคะ
ค่ะ ใช่ๆเมื่อกี้มีคนมาทักแม่ด้วยบอกเป็นแฟนคลับ
ทำไมคะ แฟนคลับแม่เหรอ
เป็นแฟนคลับว่า
เห็นที่ไหน
บอกว่าเห็นที่วัดจันทร์ตะวันตกด้วยอะไรด้วย
โอ้โห
บอกดูมาหลายคลิปแล้ว
เห็นหรือยัง เนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วบอกว่าไปกับลูกสาวใช่ไหมคะบอกลูกสาวไปนั่นทั้งหมดใช่อุตส่าห์มาเจอแฟนคลับตกใจอ่ะ
ใช่ใช่ อ๋อพี่คนตะกี้นะเดี๋ยวเขาเป็นแฟนคลับคุณแม่ วัดจันทร์ตะวันตกนี่ทำไปนานแล้วด้วยนะแล้วก็แน่นอนเลยบุญสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยวอยากให้ดูตรงนี้คุณแม่คะ การที่เราจะสวดขอพรนะคะกับองค์ หลวงพ่อนะคะ เขาจะมีบท
บทสวดเงินล้าน
สวดคาถา ของปู่ฤาษีลิงดำ
ของหลวงพ่อเนี่ย โอ้
ก็ถือว่าเป็นคาถาเงินล้านก็คือคาถาที่
ที่แพร่หลายเนาะ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะอาราธนาเอาศีรษะไปจรดตรงพระหัตถ์ท่าน
จรดตนพระหัตถ์ท่านใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องสวดบทนี้ก่อนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะตรงนี้จะมีคำขอขมาและอธิษฐานจิตนะก็เป็นการขอขมาแล้วก็สัพพังอปราทังอันนี้นะคะ
ต้องอันนี้ก่อน
ใช่เราต้องสวดอันนี้ก่อนนะคะเป็นการขอขมาและอธิษฐานจิตก่อนนะอันนี้เดี๋ยวพี่บอกวิธีเลยนะคะใครที่ตรงนี้เป็นจุดที่2ของเรานะคุณแม่นะ
อันนี้ก่อน ใช่ค่ะ
และใครที่จะมา ขอบารมีขององค์สมเด็จพระศรีเมืองทองเนี่ยขั้นตอนเนี่ยก็คือต้องมาขอขมาแล้วก็อธิษฐานจิตก่อน
ใช่
จากนั้นก็ค่อยสวดคาถาเงินล้าน
ต้องมาขอขมาพระรัตนตรัยก่อน
และเมื่อเราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะนี่ตรงนี้เขามีบทสวดให้ตั้งนะโม3จบนะแล้วก็อธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตโอ
ปรารถ้นาสิ่งใดเพื่อความสำเร็จต่างๆโชคลาภ
มีโชคลาภ
ให้ธุรกิจการงานราบรื่นมีผลกำไรให้คิดดีพูดดีทำดีต่อกันนะสนับสนุนกันขอให้หายเจ็บหายป่วยให้พ้นทุกข์ จากทุกข์ทั้งหลายนะคุณแม่นะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ขอให้รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
นะแล้วก็จากนั้นเราก็นำหน้าผากของเราเนี่ยนะคะหรือศีรษะเนี่ยกระเป๋าสตางค์ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้นะคะแตะที่หัวแม่โป้ง
เอาหน้าผากเรา
ขององค์สมเด็จพระศรีเมืองทอง
ของสมเด็จพระศรีเมืองทอง
ถ้าใครไม่รู้ว่าเวลาไปถึงใกล้ๆแล้วอธิษฐานยังไงเขามีกระดาษแผ่นนี้ให้ค่ะ เราก็ก้มหน้าแล้วก็อธิษฐานเลย เป็นการบอกกล่าวไปยังท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านเทวดา
เทวดาให้รู้ว่าเราได้มาทำบุญที่นี่แล้ว
ตีระฆังเสร็จแล้ว
และ ค่ะ
หัวใจแล้วตอนนี้เราต้องไปที่หัวใจสมเด็จพระศรีเมืองอันนี้อย่างที่กิ๊บบอกนะคะใครเป็นโรค
โอ้ อ๋อพระศรีเมืองมา พระศรีเมืองทอง
สุขภาพไม่ดีหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอพรท่านได้และยิ่งถ้าใครเป็นโรคหัวใจนะ
โอ้ใช้ได้ใช่
ก็ให้มาปิดทองตรงนี้มาขอท่านนะคะคุณแม่มีเพื่อนเป็นโรคหัวใจไหม
มีลูกหัวใจเดี๋ยวจะได้ไปบอก
อย่าลืมไปบอกเขานะ ใช่และตรงนี้คือจุดที่2 ของเรานะให้เขาเข้ามาในจุดนี้เลย
เพื่อน ให้มา ฮะ ใช่ค่ะ
เอาตามคลิปวิดีโอของเราเลยเขาจะไม่พลาดทุกจุดในวัดที่นี่ท่านจะอยู่ในบริเวณของวิหารนี้
ฮะ ค่ะ ตอนนั้น ฮะ
แต่อยู่ด้าน
อยู่ด้านหน้า
ใช่อยู่ด้านหน้า
ฮะ
ตรงนี้แม่บูชาหัวใจสมเด็จ พระศรีเมืองทองอธิษฐาน ขออย่าได้เป็นโรคหัวใจและเป็นคนใจ
เป็นโรคหัวใจ ใจดี
ที่สำคัญต้องเป็นคนใจดีนะคะคุณแม่
ใช่ใช่
เชิญค่ะตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้นะคะ ทำบุญบาตรเพราะอะไรคุณแม่
ใส่บาตรนี้จะได้มีอำนาจบาตรใหญ่ด้วยเจริญได้รับ
ทำไมถึงทำไมถึง มีอำนาจบาตรใหญ่
เพราะบาตรใหญ่
เพราะบาตรใหญ่ใช่ไหมคุณแม่จะทำบุญใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ สาธุ
คุณแม่จะได้มีอำนาจบาตรใหญ่แต่ตอนนี้แม่ก็ใหญ่อยู่แล้วนะเดี๋ยวว่า
บาตรใหญ่ บาตรใหญ่
เพราะว่ามีกันแค่2 คน
<laughs> มันสองคน
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ไปแม่ฝนเริ่มหยุดแล้วเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปจุดที่3นะที่จะไปที่พระอุโบสถใช่แล้วก็ไปไหว้องค์สมเด็จ
จุดที่สามพระอุโบสถไหมอ๋อ
องค์ดำสวัสดีค่ะ
องค์ดำ
อันนี้ในพระอุโบสถใช่ไหมคะพระอุโบสถนี่จะมีหลวงพ่อ ดำ
พ่อดำ
นะหลวงพ่อดำด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะที่จังหวัดอยุธยานะเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะคะที่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากนะหลวงปู่ดู่เนี่ย
แต่ก่อนนี้มันจะเป็นวัดต้นสน
ค่ะ
จะมีต้นสนล้อมรอบตรงนี้
อ๋
อ๋อถึงได้
นะคะ
อค่ะ
ชื่อว่าวัดต้นสน
ทีนี้ต้นสนมากเลย ทีนี้ตรงนี้เป็นที่ตีหอกตีดาบเป็นป่าช้า
ค่ะ
อ
ตอนสมัยืที่รบกับพม่า
ม ของชื่อ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีโบสถ์อันนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็ในสมัยนั้นก็มีสงคราม
ค่ะ
ก็เลยเอาพระสององค์ลงเรือมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาจะเอาไปไว้ที่วัดหลวงคือวัดชโย
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็พอดีมาเอามาสององค์ พร้อมด้วยญาติธรรม
ค่ะ
ค่ะ
ลงเรือมาถึงอยุธยา
ค่ะ
เรือจะล่ม
อ่า
อันนี้เล่าต่อกันมา
ค่ะ
ค่ะ
คือก็เลยเอาองค์หนึ่งลง
ค่ะ
ค่ะ
พอเอาองค์หนึ่งนั้นลง องค์นั้นจะสวยกว่า มีคนที่ในนั้นบอกว่าทำไมไม่เอาองค์นี้ลง
อ๋อ
องค์นี้
อืม
องค์นั้นสวยกว่า
อ๋อ
อ๋อ
คนที่บอกนั้นปวดท้องขึ้นทันทีไส้บิดไส้นะมันเขาก็มีคนโบราณก็เลยเอาน้ำที่กระเด็นนะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
เอามาให้กิน ขอ
อ๋อ
อ๋อ
ขมาหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ก็
อ
อ๋อ
ไป
ืม
ก็มาเรื่อยๆตามแม่น้ำเจ้าพระยาจะไปพอมาถึงวัดต้นสนแห่งนี้ท่าเรือนี้เรือไม่ไป
อ๋อ
อืม
ทำยังไงก็ไม่ไป
พายเท่าไหร่ไม่
ค่ะ
ใครก็ไม่ไป
ไป ค่ะ
อีกคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าเรือจมแต่ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ลอย
อ๋อ
แต่บางคนบอกว่าเรือไม่ไป
อ๋อ
ไม่ไป
ไม่ไปต่อเลย
อ๋อไม่
แล้วเรือมัน
ค่ะ
ไปต่อ
จะอยู่
อยู่นิ่ง
นิ่ง
จะลงจะจม
อ่า
ๆอ๋อ
แต่
จะจม
จะจมอยู่แล้ว
ไม่จมคนก็เลยขึ้น
อ๋อ อ่า
เจ้าเมืองสมัยทุกวันนี้ก็ผู้ว่านั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าเมืองก็เลยมานิมนต์ขึ้นไปอยู่ ตรงศาลากลางนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
กลางเมือง ทำยังไงเอาขึ้นยังไงก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ ขัววัดนี้
อ่า
ค่ะ
พระ
ค่ะ
ก็เลยแต่งขันห้า
อ๋อ
เอานิมนต์อยากขึ้นมาอยู่วัดต้นสน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ตรงเลย
ตรง
เอาขึ้นง่าย
อ๋อยก
อ๋อ
พากัน
ขึ้นง่ายทันที
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ขึ้นง่าย
า
อืม
แต่เอามาไม่ได้อยู่โบสถ์นี้จะอยู่ท่าน้ำทีนี้น้ำท่วม
อ๋อ
มันก็จะต้องนั่นลงไป
อืม
ฮะ
ค่ะ
พักลงไปหมดเลยทั้งหมด
อ๋อ
ต้นสนก็เหลืออยู่10 ต้น
ค่ะ
อ๋อ
พอ น้ำลงท่านก็อยู่แต่อันอื่นไปหมด
ท่านก็อยู่
อ
อ๋
ไม่
ืม
อ
ไปก็เลยสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมา
สองโบสถ์อ๋อ
ถึงนิมนต์ท่านมาอยู่นี่ท่านอยู่ตรงนี้พอก็มีเจ้าภาพมาสร้างฐานขึ้นให้ก็จะนี้แหละแต่โบสถ์นี้
ค่ะ อ๋อให้ขึ้น
รัชกาลที่
ค่ะ
5สมัยรัชกาลที่5 นะเป็นโบสถ์เก่ารัชกาลที่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
5ส่วนนี้ต้นนี้เนี่ย
อ๋อ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครขออะไรได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
ท่านเป็นคน เป็นองค์ใจดี
ค่ะ
ที่ใจดีมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ <chuckles>
นั่นแหละประวัติของหลวงพ่อ
<laughs>
อ๋อ
ดำก็มีมาอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่หลวงปู่ดูนี้แม่ชีมา15 ปีแต่ก็เห็นอยู่
อยู่แล้วท่านอยู่
ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้ว
อ๋อโอ้ย15
แล้ว
ปีตั้งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเหรอคะ
แม่ชีมาก็ตั้งอยู่นี่แล้ว
อ่า ตั้งแล้วอ๋อ
โอ้
โบสถ์นี้114 ปีก็แม่ชีมานะ
ใช่ไหมเห็นไหม
โอ้โห 114
แต่นี่อีก
114 ปี
ปี
15 ปีก็เป็น129 แล้ว
โอ
120 ก้ว่าปีแล้ว
120 ปีกว่าปีแล้วโบสถ์นี่
ค่ะ
อืมค่ะ
นะ
ได้เจอคุณแม่ชีนะคุณแม่นะซึ่งท่านเนี่ยก็อยู่ที่ประจำอยู่ที่โบสถ์นี้เลยใครอยากได้ความรู้ใครอยากรู้เกี่ยวกับวัดนี้นะก็มาสามารถที่จะมาพบแม่ชีได้เพราะว่าแม่ชีก็อยู่ตรงที่จุดบริเวณของดอกไม้นะวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะเลยนะคุณ
ค่ะ
ไม่
แม่เนาะ
ใช่
อยู่ตรงดอกไม้ตลอดไปหรอกค่ะอยู่ทั่วไป
อยู่ตรงอยู่ทั่วไป
อ๋ออยู่ทั่วไป
แต่อยู่ใน
นะคะ
รอบโบสถ์นี่แหละ
โบสถ์นี้จะดูแลโบสถ์
รอบโบสถ์นี่ดูแล
อยู่ในโบสถ์นี้ดูแลโบสถ์
ค่ะ
ดูแลโบสถ์
นะคะก็มาหาแม่ชีได้
ดูแลโบสถ์ ทุกอย่างที่อยู่ในโบสถ์มาหาได้ทุก
มาหาได้ค่ะ
อ่า
เวลา
และในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจะมีรูป
เนี่ยนั่งลักษณะเลยค่ะ
เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะเป็นชาดกทั้งหมด60 กันนะคะ
สบายสิคะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประสูติตรัสรู้นะคะแล้วก็หลายๆอย่างเลยเนี่ยมี ธรณีสูบพระเทวทัตใครที่มาที่นี่แล้วนอกจากจะได้มากราบองค์หลวงพ่อดำแล้วเนี่ยคิดว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าได้แบบครบทุกอย่างเลยตอนนี้เป็นจุดที่5แล้ววิมานพระอินทร์อยู่ด้านหน้าและข้างบนมีเป็นพระจุฬามณี
อ๋อพระจุฬามณี อ่า
ตรงนี้เป็นจุดสุดท้าย
พระเกศแก้วจุฬามณี
ที่เราจะมากราบกันในวันนี้นะคะไปเดินขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ยพระเกศแก้วจุฬามณี ไหวนะ
ไว้ค่ะ
พอไหวไป พระเกศแก้วจุฬามณีนี่ความหมายคืออะไรคุณแม่
เป็นเจดียสถานที่ พระพุทธเจ้าท่านก็มาเทศให้พระอรหันต์ที่สำเร็จแล้วขึ้นมา
ที่พระจุฬามณีเนาะ
พระจุฬามณี
ค่ะ
และเป็นที่ประทับของพระอินทร์ด้วย
ค่ะพักก่อนไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยยิบเหนื่อยจังเลย
ไม่เหนื่อย
หมดแรงค่ะ
หมดแรง
นี่ขนาดขึ้นนิดเดียวนะโอ้คุณแม่นี่แรงดีนะ ยิบนี้ หมดแรงนะ ตรงนี้จะมีคำไหว้พระจุฬามณีเขียนว่าฉบับเต็มด้วย ก็ก่อนที่เราจะกลับนะเราก็ต้องมา
มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ลิกธาตุค่ะ ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอานข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์สถานที่ให้ไหว้ ที่สักการะกุศลสัมปันโนเป็นไงบ้างคุณแม่วันนี้ได้มาที่วัดต้นสน
ค่ะ
ได้มากราบพระขอพรครบทุกจุดเลยนะทั้ง 5จุดเลยในวันนี้ค่ะ
สุขใจ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เป็นไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มีความรู้สึก สุขใจมาก <chuckles> สุขใจมาก
สุขใจมากนะ ปลื้มใจ
ปลื้มใจปลื้มปิติมาก
สำหรับกิฟนะกิฟว่าการที่เราได้มาไหว้ พระนะทุกจุดนั้นไม่ใช่เพียงแต่การขอพรนะคุณแม่ แต่เป็นการเขาเรียกว่าตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนนะ
อ่ะ ใช่
ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าจิตใจสงบ
อ่ะ
นะทำใจให้สะอาดขึ้นนะแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นไปใหม่ๆด้วยกันนะก็ใครที่กำลังมีจิตใจที่แบบว่ายังรู้สึกอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะปลดปล่อยผ่อนคลายอยากจะมาทำบุญนะคะกิฟแนะนำเลยวัดต้นสนนะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะเพียงแค่คุณเปิดใจแล้วก็เข้ามาที่วัดแห่งนี้
อ่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
คุณจะได้รับสิ่งต่างๆความสบายใจความสุขใจกลับออกไปอย่างแน่นอนเหมือนเราสองคนในวันนี้นะคุณแม่เนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าใครเห็นคลิปกิฟนะคะกิฟพาไหว้คลิปนี้กิฟก็ขอแบ่งบุญนะคะ
อ่ะ
ค่ะขออนุโม
อ นุโมทนาด้วยกันนะคะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ยังไงแม่นั่งหน้าสบาย
สบาย
ยังไม่ได้นั่งหลังเลยนะเนี่ย
อ๋อยังเลยนะ
เดี๋ยวต้องลองไปนั่งข้างหลังดูแต่ไอ้ที่นั่งข้างหลังอะมันอาจจะไอ้นี่นะแม่
ลองข้างหลังข้างหลัง
มันอาจจะเตี้ยกว่าข้างหน้าหน่อยนึงข้างหลังแน่นอนมันจะต้องเบาะนั่งอะไรเงี้ยมันจะไม่สูงเท่าข้างหน้า
อ๋อเตี้ย อ๋อ
แต่ว่าเขาให้สรีระการนั่งอะ
อืม
ที่มันสบายที่สุด
อ่า
นะเพราะรถจริงๆอะคิดว่าไอ้ GLA200 Dynamic คันเนี้ย
อืม
มันเป็นรถที่แบบขับทุกวันใช้ชีวิตในเมืองอะไรเงี้ยจะคล่องตัวมาก
อืมเออชอบคล่องตัวเพราะว่ามันกระทัดรัด
แต่ขับต่างจังหวัดมันก็ ขับต่างจังหวัดมันก็ไอ้นี่ไงมันตั้งใจอ่ะ
อ่า
ช่วงล่างมันดีมาก
แต่อันนี้มีระบบที่ว่าแจ้งมาเราไหมว่าตำรวจอยู่ข้างหน้าอีกเท่าไหร่นะ
อ๋อ ไอระบบที่แบบว่าเป็นการจราจรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวนี้มีนะแต่อันเนี้ยมันเป็น MBUX แล้ว7 เขาปรับขึ้นมาแล้ว
MBUX7 มีระบบ AI ช่วยประเมินพฤติกรรมการขับขี่ด้วย
<laughs>
<laughs> ต้องไปซื้อแอปพลิเคชันเหรอ
ค่ะติดตั้งแอปพลิเคชัน
อ๋อ ติดตั้งแอปพลิเคชันสำหรับรายงานทางการจราจร
ใช่
อ๋อ ที่บอกเราว่า
มีตำรวจ
อีก 500ตำรวจอยู่อะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าคุณภาพเข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ความปลอดภัยโครงสร้างช่วงล่าง อันนี้ถือว่าดีเยี่ยม
อ่า
ทุกรุ่นของ Mercedes-Benz เนี่ยคือขับสบายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัย เมื่ออยู่หลังพวงมาลัย
ใช่
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ด้วยอะไรแม่ด้วยตาดาววะ
เออใช่ ใช่ด้วยตาดาวสามแฉก
นะ ด้วยตาดาวสามแฉกนะ
เออ
ก็อย่าลืมนะคะถ้าใครอยากจะได้รถหรูนะเป็นสไตล์ SUV สักคันเนี่ยกิฟแนะนำเลยว่าลองไปทดลองขับ GLA 200 Dynamic ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศนะตั้งแต่วันนี้เลยเนาะ ตั้งแต่วันนี้ทำไมแม่ เอ๊ะเขาขายมาตั้งนานแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะทดลองขับนะอยากรู้ว่า
ใช่ อ่า ถ้าใครสนใจนะตัวเนี้ยค่ะดี
ตัวนี้ดีนะก็ลองไปที่ศูนย์บริการ
อ่า
Mercedes-Benz ทั่วประเทศ คิดว่าเยี่ยมแม่ว่ะ
ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม <laughs> สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นคลิปกิฟวันนี้นะกิฟพาไหว้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปหน้ากิฟจะพาคุณแม่ไปกราบพระที่ไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันจ้าวันนี้ไปก่อนนะคะ
อ่า อ่า
บ๊ายบาย เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
โอเคไป
แต่เดี๋ยวกิ๊บกิ๊บ
คะ
เดี๋ยวแม่จะเอาของไปเก็บข้างหลังก่อน
อ๋อได้ค่ะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ พาคุณแม่ไปกินกาแฟก่อนเอาของเก็บข้างหลังอะแม่ เอาของเก็บข้างหลัง
ไอ้กิ๊บกิ๊บเปิดไงอ่ะ
อย่างนี้นะไอ้คันนี้นะแม่นะถ้ากิ๊บมีกุญแจอยู่ในมือเนี่ย
อ่ะ อ่า
แม่เอาเท้าใส่เข้าไปเลยแล้วก็
อ๋อแบบคันโน้นเลยเหรอ
ใช่แม่ลองทำเองไหม
เอา ลองดู
อ่ะ แจอยู่ในมือแล้วใช่ไหมแม่ลองแหย่ขาเข้าไปแล้วดึงช้าๆดึงขาออกช้าๆ
อ่า อ่า
เห็นไหม
อ่าเปิดได้แหละ
เนี่ยถ้ามีกุญแจอยู่ในมือมันเปิดเลยค่ะแม่
อ่าฮะ
เห็นไหม